เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันหน่อยว่าการที่มีถังซานเทพสมุทรร่างสองสถิตของเราเนี่ยอยู่ในทีมนะครับ damage ที่เราทำได้เนี่ยมันจะดีเดทเพิ่มมากขึ้นสักประมาณไหนอะไรยังไงพร้อมแนะนำแหวนในการเอาไปลง test PVE ครับ Let's go อ่าเลยครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนไปตามช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนของ ไอ ดี ตนเองนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่จะเอาไว้รีวิวพวกกิจกรรมเข้าแล้วก็พวกตัวละครใหม่ๆเข้าอะไรต่างๆนะจารย์ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น อันนี้จะนั่ง สองชั่วโมงเลยนะครับในการเอาของในกระเป๋าออกมาใช้ซึ่งมันก็ยังใช้ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของในกระเป๋า เยอะมากเลยของในกระเป๋าเพราะว่าเล่นเป็น ไอ ดี ดองไว้นะครับก็หลักวันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูว่าการที่มีกับการที่ไม่มีถังซานเทพเนี่ยที่เป็นร่างสองเทพเนี่ยมันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนในวันนี้จารย์พึ่งพิงเป็นตัวปู่กระบี่นะครับในระดับที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะสามดาวแดงนะครับไม่มีกระดูกที่เป็นกระดูกเฉพาะจากตู้นะเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันต้องสุ่มจากตู้ที่เป็นกิจกรรมครบรอบสี่ปีพอดีจารย์สุ่มแล้วมันไม่ออกนะครับ damage ก็จะขาดขาดหายหายหน่อยนะแล้วก็มีอีห้าวนะครับเป็นเทพแห่งอารมณ์เมื่อกี้อารมณ์เทพของเราเหมือนจะขาดไปนะครับอาจารย์ต้องเปลี่ยนเป็นเสียงเสียงแล้วก็ตัวละครที่ไม่ได้ลงเป็นเลือดนะครับเป็นฐานะของตัวนี้จริงๆเราลงนี่หว่าเซนต้าริวนะครับมีใครที่เราไม่ได้ลงละกันเอาให้มันครบเทพอ่ะอันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ละกันนะครับจะได้มีเทพแห่งอารมณ์ครบทั้งทีมแล้วก็จะมีทางหน้าทางหน้าของถังซานที่เป็นร่างสองเทพนะครับด้วยแบบในการเล่นเนี่ยจะเป็นทางหน้าของหนึ่งนะครับหนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับถ้าจะเอาให้สวยจริงๆนะครับต้องสองดาวแดงเป็นอย่างน้อยจะได้ทักษะนี้มาด้วยนะแต่ว่าถ้าขั้นต่ำที่อย่างน้อยๆที่ควรมีจะเอามาลอง test ในการเล่นเนี่ยหนึ่งดาวแดงนะครับจะปลดล็อกทักษะถึงขั้นสามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสองดาวแดงนะครับแล้วนี่เป็นช่างหน้าของสี่ดาวแดงในการเล่นดังนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับการใส่แหวนปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ทักษะเนี่ยในการอัพจาน buff เป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นมากนะอันนี้เนี่ยเห็นเขามาทดสอบ test เนี่ยเป็นสามสิบห้าหลักไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับทักษะในการอัพของเขานะก็จะเป็นเหมือนกับที่เราลงเล่นในฉบับที่เราต้องการนะครับนี่ก็คือทักษะในการลงเล่นแล้วก็จะเป็นเห็นนะครับว่าในเนี้ยเขา มีแหวนที่เป็นแหวนเฉพาะอันนี้จะต้องรีวิวเพิ่มเติมแยกให้ไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัพเป็นทักษะสายไหนนะครับก็จะเป็นการปลดล็อก ที่เป็นตัวใครได้ฟังรีวิวแล้วก็จะเข้าใจนะครับ จะเล่นเป็นหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นทักษะ buff เฉพาะจะมีแค่เป็นตัวเทพลงแต้มนะครับที่จะอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ละคนนะ อันนี้จะตัดถังซานออกก่อนนะครับจะลงเล่นโดยที่ไม่มีถังซานนะครับ ทีมอาจจะไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายนะเพราะว่า มันเป็น ไอ ดี ดองนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่า damage จะได้ประมาณไหนนะครับทีมจานก็จะมีถังตัว อ่าทางด้านของตัวปูกระบี่นะครับอาอิน เซนต้าริวนะครับวีห้าแล้วก็เป็นอาวุธลับนะอาวุธลับก็ไม่มีกระดูกเฉพาะด้วยนะครับอาจจะเบาๆบางๆหน่อย แต่จันจำได้ว่าจันมีการเปลี่ยนเอาน้องเซียงเซียงมาแทน ทางด้านของตัวออสการ์ไว้นะครับ อ่ะนี้เราก็จิ้มนะครับ จิ้มยาวนะครับจะมาดูแค่ว่าค่า diff damage ของมันเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะ อันนี้เราก็เล่นเป็นปกติเลยนะครับ ทุกคนก็จะ buff ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแหวนแปดจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะเพราะว่าไม่ได้ปั้นดงปั้นดาวเลยเซิร์ฟจีนกว่าจะเปิดออกแต่ละตัวนะครับไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่ได้ด้วย อันนี้เราก็ทำการ buff ไปแล้วก็ตีครับ ปูกระบี่นี่แหละคือ damage หลักที่เป็นความหวังของเราที่สุดนะครับ จานจะลงแต้มปูกระบี่เป็นสีแดงเป็นเขาเรียกว่านะโฟกัสสีแดงนะครับถ้าใครถามแล้วก็ลงกายแท้เป็นหนึ่งอันนะครับสำหรับแต้มที่จานเราลงไปคัมภีร์มีไม่เยอะครับจะรู้สึกว่าปูกระบี่เป็นตัวละครที่ ต้องโฟกัสตั้งแต่ต้นในการสุ่มเลยอะไม่งั้น แต้มในการอัพ buff เขาไม่พอนะครับ ตอนนี้เราอาจจะได้แต้มอยู่ประมาณขั้นสิบขั้นสิบก็เต็มที่นะเพราะว่าเราไม่ได้ทำของเยอะครับ artifact ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ แต่ปูกระบี่เนี่ย damage ดีนี่ขนาดของน้อยๆนะครับกระดงกระดูกภายในตัวนี่แทบจะไม่ได้มีทำอะไรเลยอ่ะ อืม จะมาดูค่า diff เฉยๆนะครับ ปูกระบี่แล้วก็ทีมใน meta ในการลงว่าเป็นแหวนอะไรยังไงจันเคยลงเอาไว้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็น test เฉยๆเท่านั้นเอง ก็เป็น auto skill ไปเรื่อยๆครับ จริงๆถ้าเราสามารถ skill ได้บ่อยๆ skill ได้เร็วๆเนี่ยจันว่ามันเป็นผลดีกับทีมทั้งหมดของเรามากนะแล้วก็เซิร์ฟนี้จานไม่มีแหวนมังกรนะครับ อาจจะไม่ได้ เร่งทำ damage อะไรขนาดนั้น แล้วก็เวลาปลุกกระบี่แต้มน้อยเนี่ยการการเปิด กายทงกายแท้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลที่ช้ามากๆนะครับ แล้วก็ buff แล้วก็ตีครับขั้นหกโหของน้อยๆแบบนี้ได้ขั้นหกนี่ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย อาวุธวิญญาณที่เป็นตัวสัตว์วิญญาณจะใส่แค่ช่องเดียวนะไม่งั้นมันเสียเวลามากเลยนะครับสัตว์วิญญาณที่เป็นระบบ ใหม่ของตัวเกมอ่ะเดี๋ยวออกมาตีเดี๋ยวออกมาตีนะครับ เราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเล่นแบบ auto นะ ดาวน้อยนะครับอาจจะไม่ได้ <laughs> ดาวน้อยจะจัดทีม ความหวังคือปุกกระบี่ครับอู้หน่วยขั้นเจ็ดนะ ไอตัวละครหลังๆมาครับถึงแม้จะกระดูกน้อยของน้อยดาวน้อยวงแหวนปีน้อย damage ที่มันได้นี่มันแรงจริงๆนะเอาตรงๆนะครับถ้าจากความรู้สึกจานอะนี่ขนาดแบบไม่ได้ทำของอะไรเลยนะของในกระเป๋าอะไรแทบไม่มีเนี่ย ปูกระบี่มันสามารถเปล่งประกาย damage ออกมาได้สุดๆนี่จานพยายามเร่งแบบพวกตัวละคร buff ในทีมให้ มันเอามา buff เราได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วเนี่ย แต่ว่ากายแท้เราเปิดยากเพราะว่าดาวเราน้อยครับ พอดาวในทีมน้อย ค่า buff ต่างๆที่ ดาบเราทำได้น้อยนี่ โหเปิดเร่งใช้งานกายแท้ยากมากครับ แต่น่าคิดว่าน่าจะเกือบเกือบหน่วยหน่วยแปดเลยนะเนี่ย อืมคิดว่าจะเกือบเกือบหน่วยแปดเลยที่ ที่เราทำได้นะครับ คิดว่าอาจจะโดดถึง โอ้ยอาวุธลับนับเป็นโจโจมตีด้วยนะเนี่ยดาบมันเป็นดาบสีแดงนะครับ โห คือกว่าจะกว่าจะเรียกกายแท้มาเลือดบอสเกือบหมดแล้วอ่ะนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขดาวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากเล่นง่ายปู่กระบี่ต้องมีดาวเยอะแล้วก็ตัวในทีมต้องเล่น speed เร็วในเรื่องของ ตัว speed โดยรวมนะครับไม่งั้นกายแท้มันออกช้านี่ถ้าเป็นลอง ไอ ดี จารย์เคยลอง ไอ ดี ห้าไฟลุงไปให้ดูแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะครึ่งหลอดนะกว่าจะเรียกใช้งานกายแท้ออกมาครับนี่พอไม่มีของปุ๊บการเล่นใช้งานกายแท้ยิ่งช้าลงไปอีก ถ้าจะเล่นปู่กระบี่ยังไงยังไงก็อย่าลืมเก็บเศษทงเศษทองตั๋วไว้สุ่มพี่แกให้มันมีดาวมีคัมภีร์เยอะๆนะเงื่อนไขการเรียกใช้งานมันจะได้ง่ายขึ้นครับการใช้งานดาบต่างๆมันจะได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้เราตีได้ทั้งหมด สามพัน ขั้นแปดครับโอ้ก็ถือว่าเยอะนะครับ และเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นตัว เทพนะครับใส่เป็นเทพถังซานลงไปในทีม อย่างที่บอกว่าเทพถังซานเราจะลงเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองถ้าใครมี สองระแดงหรือว่าเสี่ยวแดงก็ลงเป็นหนึ่ง หนึ่งไว้นะครับแล้วก็แต้มมันจะลงเป็นแต้มแรกนะ จะได้เก็บ buff ได้ stack เร็วในการโจมตีแบบหมู่นะครับถ้าเป็น buff ขั้นสองสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับบอสเหลือตัวเดียวอะไรเงี้ยครับทั่วไป แต่แต่ว่าความรู้สึกจะจะถือว่าโอเคมากๆนะครับกับการที่ มีของแค่ประมาณนี้เออมีของแค่ประมาณนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ถังซานเทพด้วยนะเราได้ สามพัน ขั้นแปดนะครับ มาเดี๋ยวเราเดินเหาะไปครับ อันนี้น่าจะไม่มีคนมาแย่งตี จริงๆทำ damage ได้อาจจะมากกว่านี้อีกถ้ามีเวลานั่งทำของนะครับแต่แค่นี้ก็เหนื่อยละเราจิ้มถังซานเลยครับ ได้จิ้มตัวปุกกระบี่นะครับ วี ห้า เปิดมาจะเป็นกายแท้ฟรีตลอดตลอดนะครับมันคือเงื่อนไขของเขาเปิดมากายแท้ฟรีถังซานจะเปิดทางด้านของเขตแดนเทพสมุทรทันทีเมื่อเริ่มเข้าเกมนะครับ ไม่ใช่เขตแดนเทพสมุทรเขตแดนทางด้านของตัว ไอเทพ อชูรานะครับโอ้โหนึกนานมาก เห็นไหมเขตแดนเทพอชูราสวยมากครับเห็นไหม แดงแดงรอบๆสวยมากเลยครับ อันนี้เราก็จะทำหน้าที่ ทำ damage นะครับ นี่ครับตีไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะโจมตีทางด้านของตัวบอสเป็นแหวนแปดแล้วเห็นปะ สังเกตไหมครับว่าบอสมันจะเป็นแหวนแปดไปแล้วนะครับ มีค่าพลังจงค่าพลังใจด้วยนะ อืม แล้วก็กระแทกจน แหวนแปดมันหมดนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวกายแท้ปู่กระบี่เนี่ยจะถูกเรียกใช้งานโดย เซียนต้าหลิวไม่ได้นะถ้าที่จารย์สังเกตมานะครับหรืออาจจะได้ด้วยความที่เราอาจจะไม่มีหัว นี่ครับแล้วก็เป็นพายุเป็น stack ไปเนี่ยแล้วก็โจมตี damage บอกเลยว่าพุ่งพรวดมากๆครับ เปิดเคดงเคแดนทุกอย่างพอครบๆแล้วเนี่ยมันทำ damage ง่ายมากเลยครับนี่ขั้นเจ็ดเราได้ครึ่งหลอดนะ แต่ว่าข้อเสียในการเล่นจันก็รู้สึกเหมือนเดิมกับทีมปลุกกระบี่นะครับถ้าเราสามารถรีดกายแท้ออกเขาออกมาได้อะมันยิ่ง damage ดีมากครับ ส่วนใหญ่เราจะติดปัญหาเรื่องกายแท้ช้าหน่อย นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ มันเป็นเรื่องปกติของตัวเขาเลยอะนะครับแล้วก็หลอดแหวนแปดด้านล่างเนี่ยเราให้ถังซานเป็นคนเปิด skill นะครับ เพราะว่ามันใช้หลอดเดียวกับตัวแหวนเก้าของตัวละครปกติเห็นไหมหลอดด้านล่างคือพลังเทพครับหลายๆคนก็ถามว่าถังซานที่มันใช้ skill อ่ะมันใช้หลอด skill จากไหนครับมันใช้หลอดด้านล่างเลยครับดังนั้นเนี่ย เราต้องมาคิดคิดคำนวณกันเยอะมากๆว่าเอ้ย เราจะเปิดตัวไหนอะไรยังไงดีนะครับไม่งั้นเนี่ย skill เราจะช้านะครับ หลอดแหวนเก้าเนี่ยมันใช้ร่วมกับถังซานเทพไปใช้ด้วย นี่ครับอันนี้ก็โจมตีปกติ stack เขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เป็นพายุนะครับเห็นไหม stack ก็จะรีดเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อข้อได้เปรียบของตัวปู่กระบี่นะครับ พอเล่นคู่กับถังซานมีคนคอยรีด damage เนี่ยเห็นไหม ขั้นแปดแล้วครับ นี่ขนาดจานแค่หนึ่งดาวแดงนะเนี่ย damage เขาออกมา ไวและดีสุดๆเลย นะครับเห็นไหมถังซานคอยโจมตีเรื่อยๆครับ แต่จริงๆจานรู้สึกว่าลงเจ็ดตัวมันมันมันโอเคมากอะ ถ้าใน พี วี พี ถังซานลงมาเล่นด้วยก็ถือว่าโอเคครับ สัตว์วิญญาณออกมา เอามาทำแจ๊ส stack ให้ แรงกว่าเดิมครับตอนนี้ก็แรงกว่าเดิมแล้วนะครับแต่แรงกว่าเดิมปลายๆนะครับอาจจะ ต้องมาปรับปรุงในเรื่องของการทำให้มัน stack ดีขึ้นอุ้ยแต่ damage โดดไปขั้นสองเลยครับเห็นไหมมันเป็นสองตัวอักษรอ่ะ อาจจะแรงขึ้นขั้นหนึ่งครับนี่ขนาดของน้อยๆนะ ยังไงก็แนะนำจริงๆในการเปิดเขามีระยะเวลาเปิดถึงสิบแปดวันเลยนะครับสำหรับตัวถังซานล่างสองเทพ แล้วก็เป็นพายุใส่ไปครับ stack ก็จะไวขึ้น โห stack เขตแดนหลายเขตแดนรวมกันสวยมากขั้นเก้าครับ แต่พอมีถังซานมาด้วยแล้วเนี่ยระยะเวลาของเราในการเล่นมันจะลดน้อยถอยลงนะครับ นี่เราเปิดกายแท้ไม่ทันด้วยนะปุกกะบี ก็จะได้มาที่ สี่สิบสอง คือแรงขึ้นมาประมาณเท่าตัวหนึ่งเลขศูนย์ตัวหนึ่งครับ เพราะว่าการที่ damage เราแรงขึ้นขั้นหนึ่งอ่ะ นั่นแปลว่ามันเพิ่มอีกเท่าตัวครับ อืม มันเพิ่มอีกเท่าตัวกลายเป็นขั้นเก้าเนี่ย สุดยอดนะครับ นี่ขนาดทีมดูดาวดิ สเปะสปะกระดูกก็ไม่มี อีห้าจานไม่มีกระดูกด้วยเนี่ย <laughs> มีแต่ตัวนะครับ ลองนึกสภาพที่เรามีของดีๆในทีมดีๆอ่ะ damage ที่เวลาเราทำออกมาได้อ่ะ มันจะทั้งเร็วและดีแบบมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครถังซานร่างสองเทพนะครับ ก็แนะนำจริงๆสำหรับคนที่อยากจะสุ่ม ยังไงยังไงใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เอามายืนเป็น stand ตัวที่เจ็ดนะครับ buff โคตรดีนี่จะเป็นการเล่นแบบลงคร่าวๆนะครับสำหรับถังซานร่างสองเทพของ ไอ ดี จานนะ ก็อย่างที่เห็นว่าตัวละครจานมันแหวนทุกอย่างมันสเปะสปะมากครับ ดูดิแหวนจานยังเป็น แหวนสอง สองแสนปีสี่แสนปีผีเสื้ออะไรอยู่เลยนะครับ ตัวละครไม่ได้มีแหวนอะไรดีต่างๆมากมาย แต่ว่า damage ที่ได้จากตัวการรีดเนี่ยมันก็ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เล่นกับตัวปุกกะบีที่รีด damage ได้เป็นอย่างดี รวมถึงถังซานที่มาทำ stack damage last damage ให้กับเรานะครับก็คุ้มค่าในการเปิดหาอย่างแน่นอน มีเวลากันเยอะมากนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ไต้หวันก็คงใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนนะครับ กว่าปุกกะบีแล้วก็ถังซานจะเข้าต่อกัน ส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยมีเวลาอีกเป็นปีครับ ในประมาณเมษาหรือพฤษภาปีหน้านะครับ คุ้มในการเปิดอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยเก็บตัวกันเอาไว้ เนื่องจากพี่ซานเราไม่มีเศษในการใช้ได้ ต้องใช้ดวงในการเปิดล้วนๆ ดังนั้นเก็บตัวเอาไว้นะครับ คุ้มแน่นอนตัวไหนที่ไม่จำเป็นอะไรยังไง ก็คำค่ามันไปได้เลยนะครับครับตอนนี้คลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโกราแคฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มา test ให้ดูกันคร่าวๆ ถือว่าดีมากๆนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจารย์ไปจัด ไอ ดี ที่เป็น full option ของทุก ไอ ดี เอฟ ซี ให้ละกันนะครับสำหรับตัวถังซานเทพ บอกได้เลยว่า damage ขึ้นเป็นขั้นแบบเป็นเท่าสองเท่าเลยอะถ้ามีของแล้วก็เปิดจนสี่ดาวแดงได้นะ damage มันจากแปดจานอาจจะขึ้นเป็นสิบเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า damage มันโดดมากๆเลย นี่ก็แค่หนึ่งดาวแดงเท่านั้นเอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ